ท่านอิ๋งอิ๋งครับ เรื่องใหญ่แล้วครับ ชายแดนทางตะวันออก ถูกเผ่าแมวขแมร์ลักลอบเข้ามาทั้งตั้งรกราก ทั้งเผาป่า ยั่วยุทหารของแมวสยามทุกวันเลยท่าน
ใจเย็นนะคะ อย่าเพิ่งตื่นตูม ทหารแมวสยามถูกฝึกให้รับมือกับเรื่องนี้อยู่แล้ว
แล้วยังมีอีกครับ แมวจีนส่งสินค้าราคาถูกมาขาย จนแม่ค้าแมวสยามเจ๊ง ส่วนเจ้าทรัมป์แมวฝรั่งก็ดันขึ้นภาษีนำเข้า สินค้าเราส่งไปขายบ้านมันไม่ได้เลย
แมวสยามอดทนไว้ค่ะ อย่าเพิ่งไปโทษใคร ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ ขนาดเราศาลยังให้หยุดเป็นนายกเลย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง
แต่ตอนนี้ประชาชนไม่มีจะกินแล้วนะครับท่าน บางบ้านถึงขั้นต้องแบ่งปลาทูชิ้นเดียวกินทั้งครอบครัว
แมวของเราต้องหัดพึ่งตนเองนะคะ เราไม่ควรหวังอะไรจากรัฐบาลมากเกินไป ไม่งั้นจะไม่เติบโต
แบบนี้เศรษฐกิจของแมวสยามจะดิ่งเหวนะครับ
นั่นแหละ ในข่าวร้ายยังมีเรื่องดีๆอยู่บ้าง พ่อเรายังเตรียมเงินไว้ให้เราใช้ วันไหนถ้าเธอไม่มีปลาทูกิน มาบ้านเราสิ เราเลี้ยงเอง
เข้ามาดูกันแล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝันดีค่ะ